สิ่งหนึ่งที่เป็นยอดปรารถนาของผู้คนทั้งหลาย ก็คือ ชีวิตและการงานที่ราบรื่น อันนี้ก็เป็น เหตุผลหนึ่งนะที่ ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย ผู้คนต่างก็อวยพรกันหลายประการ นอกจากให้โชคดีให้มั่งมี อย่างนี้คือให้มีชีวิตและการงานที่ราบรื่น แต่บางครั้งเนี่ย ให้ความราบรื่นนะ มันก็ไม่ดีเสมอไปนะ ในทางตรงข้าม ความไม่ราบรื่นของชีวิตของการงาน มันก็อาจจะดีก็ได้นะ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง แกเป็นลูกชาวไร่ แล้วก็เรียนจบนะ ปวส.ไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัย พอจบมาก็ มาทำงานเป็น ลูกมือ ของ บริษัทที่ทำงานโฆษณา ก็ ต้องทำงานนะรับใช้ช่วยเหลือ พี่ๆที่ ทำงานโฆษณา สุดท้ายแต่ว่า เขาจะให้ทำอะไร ซึ่งงานอันนี้ก็รวมไปถึงการ หาอุปกรณ์ประกอบฉากด้วย มีคราวหนึ่งบริษัทโฆษณานี่ก็ได้งานจากอินโดนีเซีย ลูกค้านี่ ก็ต้องการโฆษณาที่มี เสือนะ มาประกอบฉากด้วย ก็เป็นหน้าที่ของ ชายหนุ่มคนนี้แกชื่ออูนะ ต้องไปหามา แกก็เป็นเด็กจบใหม่นะแล้วก็ เด็กฝึกงานด้วยซ้ำ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหา เสือมาจากไหนนะ อย่าว่าแต่เสือเลยเนี่ยหมานี่ก็ยังหายากเลยนะมาเข้าฉาก จนปัญญา ก็เลยถามพี่ๆนะในบริษัท ก็มีคนแนะนำว่า ให้ลองไปถาม พี่คนหนึ่งเสียนะ แกชื่อหนุ่มนะ ประสบการณ์เยอะ อูก็ดีใจนะไปหาหนุ่ม รุ่นพี่ ว่าอย่างนอบน้อมเลยนะแล้วก็ พูดอย่างสุภาพว่าพี่ครับช่วยแนะนำหน่อยครับนะว่า จะหาเสือได้จากที่ไหน เพราะว่าพี่คนนั้นนี่มอง ตาอูนี่เขม็งเลยนะ แล้วก็พูดอย่างไร้น้ำเสียงเลยว่า ทำไมกูต้องบอกมึงด้วย ทำไมกูต้องบอกมึงด้วย พอได้ยินประโยคนี้นะ ความรู้สึกของอูนี่แกรู้สึกเหมือนกับว่ามีมีดมาปักอกเลยนะ ไม่คาดคิดว่าจะเจอ คำพูดแบบนี้ ทั้งโกรธนะแล้วก็น้อยใจแล้วก็ผิดหวังด้วย ร้องไห้เลยนะ แล้วเกิดความท้อถอย แต่แล้วก็เกิดใจฮึดสู้ขึ้นมานะ ก็ พยายามทุกวิถีทางนะว่าจะหาเสือ นะมาประกอบฉากได้ยังไง ก็ อาศัยสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองนี่แหละ ดูว่ามีที่ไหนที่เขานะ เลี้ยงเสือมั่ง หาไม่เจอนะ ก็ลองหาตามร้านหาดูรายชื่อร้านที่เขาเลี้ยงหรือขายสัตว์ เช่นพวกหมาพวกแมวเนี่ย ก็ไปหาร้านเหล่านั้นก็ไม่ได้เรื่องนะ สุดท้ายก็ไปจตุจักรนะจตุจักรนี่มันมีร้านขายสัตว์เยอะ ก็มีคุณยายคนหนึ่งแกขายหมานะ แกก็แนะนำให้ ไปลองหาที่ฟาร์มจระเข้ดู ก็ไปฟาร์มจระเข้ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งแกเลี้ยง เสือไว้นะ แกเลี้ยงเสือ แต่แกก็ไม่ยอมให้ยืมเสือง่ายๆนะต้องหว่านล้อมต้อง นะ พูดจาชักแม่น้ำทั้งห้านะ สุดท้ายแกก็ยอมนะ ให้ยืมเสือมาประกอบฉาก แกบอกว่านี่เป็นบทเรียนล้ำค่ามากเลยนะ มันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดแต่มันก็สอนให้เห็น ถึง บทเรียนที่สำคัญคือว่า ให้พึ่งตัวเอง เมื่อมีปัญหาอะไรเนี่ย ต้องพึ่งตัวเองก่อนพยายามเต็มที่ ก่อนที่จะไปแบมือขอความช่วยเหลือจากใคร บทเรียนนี้เนี่ยมันก็ได้สร้างนิสัยใหม่ให้กับอูนะ เวลา ได้งานหรือว่าเจอปัญหาอะไรนี่ จะไม่นึกถึงคนอื่น แต่นึกถึงนะ ความเพียรความตั้งใจของตัวเอง ต้องพยายามเต็มที่ นั่นก็ทำให้กลายเป็นคนที่ มีประสบการณ์มาก แล้วก็มีความขยันมีความอดทน เวลาเจออุปสรรคเจอปัญหา ก็ไม่ท้อง่ายๆนึกถึง ประสบการณ์ครั้งนั้นแล้วก็ ทำให้มั่นใจว่าเนี่ย ขณะตอนที่เรายังไม่มีประสบการณ์เลย เราก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้เรามีประสบการณ์เยอะแล้วทักษะก็มาก นะเครือข่ายก็ไม่น้อย จะไปท้อถอยทำไม ก็กลายเป็นว่าเจอปัญหาอะไรเนี่ยไม่เคยท้อถอย นะ เรากัดฟันเอาชนะมันได้ในที่สุด แกบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะเหตุการณ์นั้นแหละ คำพูดของ รุ่นพี่ที่บอกว่าเนี่ย ทำไมกูต้องบอกมึงด้วยเนี่ยว่ามัน แม้ว่ามันจะทำความเจ็บปวดนะ <laughs> เหมือนกับมีดที่ปักอกเนี่ย โอ้แต่มัน ทำให้ได้บทเรียนที่ล้ำค่ามาก ทำให้ กลายเป็นคนใหม่เลย จากคนที่คิดจะไปพึ่งพาความช่วยเหลือจากใคร กลายเป็นคนที่ พึ่งความเพียรของตัว ก่อนที่ไปขอความช่วยเหลือจากใครนี่ต้องทำเต็มที่ซะก่อน แล้วมันก็มีทางออกทางไป ถ้าหากว่าพยายามเต็มที่ ตอนหลังชายคนนี้เนี่ยนะแกก็ พัฒนาตนนะ สร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งกลายเป็น โปรดิวเซอร์ โฆษณา ตอนหลังนี่สร้างบริษัทนะตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาเลย เป็นบริษัทโฆษณาที่ใหญ่มากในปัจจุบันนะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่น่าคิดนะ ว่า ถ้าเกิดว่า ไปขอ รุ่นพี่ที่ชื่อหนุ่มแล้ว เขาช่วยเหลือ นะ เขาแนะนำ สามารถจะหาเสือมาได้ ทุกอย่างราบรื่น ชีวิตของอูนี่คงจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ แต่ว่าการที่ เขาปฏิเสธให้ความช่วยเหลือแถมพูดจานะด้วยถ้อยคำที่ กระด้าง นะไร้น้ำใจเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนวิธีคิดเลย เปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหา จากการขอความช่วยเหลือจากคนมาเป็นการ อาศัยน้ำพักน้ำแรงของตัว เพราะนั้นเนี่ยที่บอกว่าการงานราบรื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป ถ้างานราบรื่นเนี่ย ชีวิตของคนที่ชื่ออู่นี่คงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ป่านนี้ก็อาจจะเป็นลูกจ้างกินเงินเดือน ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โต ให้ความเบื้องหลังความสำเร็จทางโลกของผู้คนมากมายเนี่ย มันก็เพราะเจอหินนะเจออุปสรรค เจอความผิดหวัง เจอคำพูดที่กระด้าง แต่จริงไม่ใช่เฉพาะความสำเร็จทางโลกนะความสำเร็จทางธรรมนี่ก็เหมือนกันนะ ถ้ามันราบรื่นไปหมดนี่ก็ ความสำเร็จ หรือการบรรลุธรรมก็ อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ในสมัยพุทธกาลก็มีภิกษุณีท่านหนึ่งนะ ท่านมาบวชเนี่ย เมื่อตั้งครรภ์ แต่ไม่รู้ตัวเป็นครรภ์อ่อนๆ มาบวชแล้วไม่นานเนี่ยครรภ์ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็โชคดีนะที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่า ตั้งครรภ์ก่อนที่จะมาบวช อันนี้เมื่อคลอด ทารกออกมาเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดู ลูกของตัวได้ เพราะว่าเป็นภิกษุณี ก็มี คนมารับลูกไปชุบเลี้ยงแทน ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็เลี้ยง เด็กคนนี้นี่เหมือนลูกเลยนะตั้งชื่อว่ากุมารกัสสปะ กุมารกัสสปะเนี่ย เมื่อโตขึ้นก็นึกว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพ่อนะ ตอนหลังมารู้ความจริงว่าไม่ใช่ แล้วก็รู้ว่าแม่นี่บวชเป็นภิกษุณี ไอ้ความที่ถูกเพื่อนล้อนะ ว่าเป็นลูกไม่มีพ่อเนี่ย ก็ทำให้ท่านภายหลังเนี่ยกุมารเด็กชื่อกุมารกัสสปานิ ตัดสินใจออกบวชนะที่แรกก็บวชเณรก่อน บวชเณรก็ทำความเพียร ตอนหลังก็ได้บรรลุอรหันต์นะ ในส่วนภิกษุณีผู้เป็นแม่นี่ก็ตั้งแต่ ลูกไปอยู่กับพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็คิดถึงลูก อยู่ทุกวันเลย มีความอาลัยนะ ร้องไห้ทุกคืน นะ จนเวลาผ่านไปก็ได้ทราบว่า ลูกชายนี่บวชเณร วันหนึ่งในบิณฑบาตนี่ก็เห็นนะ เณรกุมารกัสสปะ เดินบิณฑบาตอยู่ แต่ไกลๆนะ ก็วิ่งเข้าไปหาเลยนะ ด้วยความรัก กะว่าจะเข้าไปสวมกอด แต่ว่าพอใกล้จะถึงก็เกิดสะดุดหกล้ม อันเณรกุมารกัสสปะเนี่ย หันมาก็รู้ว่านะ เกิดอะไรขึ้น ท่านก็ มีความคิดขึ้นมาว่าเนี่ย ถ้าเรา พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ นะ กับโยมแม่เนี่ย โยมแม่ เนี่ยก็คงจะ มีความสิเนหา รักใคร่ ในตัวท่านมากขึ้น ก็จะทำให้ เนิ่นช้านะในการ บรรลุธรรม อย่ากันนั้นเลยนะ เราควรจะพูดจา นะ ให้ท่านเนี่ย นะ หมดความสิเนหา นะจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำความเพียร นะบรรลุธรรมได้ ก็เลยพูดด้วยเสียงอันดังนะใส่ภิกษุณีเลยนะว่า ท่านมัวทำอะไรอยู่ ทำไมจึง ยังตัดความรักไม่ได้ ภิกษุณีผู้เป็นมารดานี่พอได้ยินก็ ตกใจนะ แล้วก็เสียใจมากเลย น้อยใจด้วย นะว่า เราสู้ซานึกถึงลูกนะร้องไห้ ด้วยความ รักด้วยความเป็นห่วงลูกมา10 กว่าปี แต่ทำไมลูกเนี่ยจึงพูด อย่างไร้เยื่อใยแบบนี้ พอคิดได้เช่นนี้เนี่ยก็ ตัดรักตัดอาลัยเลยนะ หมดความเสน่หาใน ตัว ลูกชาย นะ พอตัดใจได้นี่ก็ หันไปทำความเพียร ปรากฏว่าได้บรรลุอรหัตผลเนี่ยในวันนั้นเลยนะ คือถ้า พระกุมารหรือเณรกุมารกัสสปะเนี่ย พูดจาดีๆ ภิกษุณีเนี่ยท่านนี้คงจะ ไม่ได้บรรลุธรรมเลยก็ได้ นะ แต่พอเจอถ้อยคำที่นะจะเรียกว่าเสียดแทงใจก็ได้ เป็นถ้อยคำที่ไร้เยื่อใย เป็นถ้อยคำที่ ไม่คิดว่าจะได้ยิน ก็ทำให้นะตัดรักนะตัดอาลัยได้ และทำให้นะหันมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ในการที่คนเราเนี่ยได้เจออุปสรรค หรือว่า เจอปัญหา เจอถ้อยคำที่หยาบกระด้าง ถ้ามันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตคนได้หลายคนเลยนะ คนเราบางครั้งเนี่ยนะ ถ้าไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ไอ้ความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดขึ้น ก็ยังคงคิดเหมือนเดิม นะ ยังมองเหมือนเดิม ยังทำเหมือนเดิม หรือว่า ยังมีนิสัยเดิมๆอยู่ นะแต่พอเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอแรงกระทบกระแทกเข้า ก็รู้ว่า หรือจำใจยอมรับว่า นิสัยเดิมวิถีเดิม ความคิดเดิมความรู้สึกเดิมนี่มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องหันไปหา วิถีใหม่ นะ หรือว่าหันไปหาวิธีการใหม่ มันทำก็เป็นธรรมดาคนเรานะ ถ้าจะเลือกทางเนี่ยเราก็เลือกทางที่ง่าย นะ ทางที่ยากเราก็ไม่ค่อยเลือกหรอก ระหว่างการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นะกับการ ดิ้นรนด้วยตัวเองเนี่ย คนเราก็มักจะเลือกทางที่ง่ายคือทางแรก นะ และถ้ายังเลือกทางแรกต่อไปจนเป็นนิสัยเนี่ยมันก็คงจะไม่มีความเจริญก้าวหน้า แต่พอเลือกทางแรกแล้วเนี่ย มันตันนะ เจอคนกระแทกกลับมา ทำไมกูต้องบอกมึงด้วย มันก็บังคับให้ต้องเลือกทางที่ยากกว่า คือการพึ่งพาน้ำพักน้ำแรงตัว แต่แม้มันจะยากนะแต่ว่า มันก็ เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดนะ ความเจริญทำให้เกิด การพัฒนาตนอย่างแท้จริง ในทางเดียวกันนะถ้าหากว่า ภิกษุณี ได้ยินคำพูดที่ไพเราะนะจาก ลูกชาย ก็คงจะ ไม่ใส่ใจกับการปฏิบัติเท่าไหร่ ก็คงจะยังหลงวนอยู่กับความคิดเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆความอาลัย ความเสียใจหา แต่ว่าพอถูกปฏิเสธเข้าเนี่ย ก็เลยต้องไปหาอีกทางหนึ่ง นั่นคือ การ ปฏิบัติธรรม การหันมาทำความเพียรด้วยตัวเอง อุปสรรคนะปัญหา หรือว่า คำพูดที่กระทบกระแทกเนี่ย มันก็มีข้อดี ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยมันรวมไปถึงความทุกข์ทั้งมวลด้วย เพราะมันทำให้เราเนี่ย รู้จักเปลี่ยนแปลง นะไม่ไหลไปตาม ความคิด หรือว่านิสัยเดิมๆซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยมันสร้างปัญหาในระยะยาว บางทีอุปสรรคนะความทุกข์นี่มันก็ทำให้เราได้เห็นนะ จุดอ่อนของตัวเอง เห็นข้อบกพร่องเห็นข้อผิดพลาด ถ้าไม่เห็นนะ มันก็ยัง ไหลไป สู่เส้นทางเดิม ซึ่งก็ตามมาด้วยปัญหามากมายในที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าในทางโลกหรือทางธรรมเนี่ย จำนวนไม่น้อยเนี่ยล้วนแล้วแต่เจอความล้มเหลวมา ไม่ใช่ครั้งสองครั้งนะแต่ว่าเจอความล้มเหลวนี่นับไม่ถ้วน แต่ว่ามันทำให้ได้บทเรียน หรืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดความอดทน ความอดทนนี่มันก็เป็น สิ่งที่มีคุณค่าเหมือนกัน อย่างพระเจ้าตรัสว่าเนี่ยขันติคือความอดกลั้นหรือความอดทนเนี่ยเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แค่เผากิเลสนะแต่มันยังสามารถจะเผาทำลายอุปสรรค นะ ทั้งของชีวิตและการงานได้ คนเราถ้าขาดความอดทนแล้วนี่นะ แม้จะเก่งแค่ไหนเนี่ยมันก็ยากที่จะ ทำสิ่งยากให้สำเร็จ นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของชีวิตก็ตาม ขณะเดียวกันความทุกข์มันก็ทำให้เราเห็นนะ เห็นกิเลสเห็นนิสัยของตัว ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรามองให้ดีเนี่ย มันก็อาจจะมีรากเหง้านะมาจากจิตใจของเราเอง ความโกรธเมื่อถูกต่อว่าด่าทอความเศร้าโศกเมื่อสูญเสีย คนรักของรัก อันนี้เมื่อสาวหาสาเหตุจริงๆก็จะพบว่ามันเกิดจากความยึดติดถือมั่น หรือว่า ความอิจฉา ที่ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจไม่ได้อย่างที่ คนอื่นเขาได้กัน เมื่อสาวลงไปมันก็เกิดจาก กิเลสตัณหา ความไม่รู้จักพอ ถ้าคนเราไม่เห็นตรงนี้เนี่ยนะมันก็ ไม่สามารถที่จะ พัฒนาตน หรือว่า ไม่สามารถที่จะ พาตนออกจากความทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนเราเนี่ยเจอ กับความขลุกขลักความไม่ราบรื่นนะของชีวิตของการงาน มันเป็นบทเรียนที่ดีเลย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญนะ ในชีวิตจิตใจของเรา คนเราเนี่ยนะไม่ค่อยชอบความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะถ้าเป็นเรื่องของตัวเอง อยากจะให้คนอื่นเปลี่ยนแปลง แต่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเรานะ พอใจกับการ ทำอะไรเหมือนเดิม จะพูดว่าคนเราเนี่ยมันเป็นทาสของนิสัยก็ได้ จะให้เปลี่ยนนิสัยนี่มันยาก ทั้งที่นิสัยบางอย่างนี่มันก็ เป็นโทษนะ แต่จะเปลี่ยนนิสัยได้เนี่ยก็เมื่อพบว่าเนี่ย มันสร้างปัญหาให้ เช่นบางคนต้องล้มป่วยนะเป็นโรคหัวใจ จึงค่อยเปลี่ยนพฤติกรรมนะ การใช้ชีวิต พฤติกรรมการกิน กลับมาลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ถ้าไม่เจอความเจ็บป่วยเนี่ย มันก็ธรรมดาที่คนเราก็จะไหลไปสู่ ความสะดวกความสบาย นะ แต่เมื่อเจอความเจ็บป่วยเข้านะ จึงค่อยขวนขวายในการเปลี่ยนพฤติกรรม หรือเมื่อเจอความเศร้าโศกสูญเสีย จน แทบจะ เอาตัวไม่รอดเนี่ย นะจึงเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรม เห็นคุณค่าของการฝึกจิต นะเพื่อให้ รู้จักปล่อยรู้จักวาง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ชีวิตของเรา หรือการงานของเราเนี่ยมัน ไม่ราบรื่นมันเป็นมีอุปสรรคนี่ จะว่าไปมันก็ถือว่าเป็นโชคเหมือนกันนะ มันเป็นโชคอย่างหนึ่งนะ ที่ทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใหม่ มุมมองใหม่ๆนะหรือว่าการดำเนินชีวิตอย่างใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการประกอบอาชีพนะหรือว่าการฝึกตนก็ตาม ทุกอย่างก็มีข้อดีเสมอแม้กระทั่งอุปสรรค แม้กระทั่งความล้มเหลวแม้กระทั่ง คำพูดที่เสียดแทงใจ ถ้าเรารู้จักมองรู้จักใช้นี่มันก็ เกิดคุณประโยชน์ไม่น้อย คำนี้พูดเท่านี้นะ